สวัสดีค่ะขอต้อนรับทุกท่านนะคะกลับเข้าสู่ช่องLerPinGWorldค่ะ วันนี้ค่ะเราอยู่กันกับหัวข้อเรียนจิตวิทยาที่เกษตรนะคะจริงๆแล้วเนี่ยผิงโดนคำถามนี้มานะคะจากน้องๆที่ส่งเข้ามาถามกันเองว่า ใช้การใช้ชีวิตในจิตวิทยาเกษตรเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะวันนี้ก็เลยทำเป็นคลิปออกมาให้ชมกันเลยนะคะบอกก่อนเลยว่า จิตเรียนการเรียนจิตวิทยาที่เกษตรเนี่ยจะอยู่ในคณะสังคมศาสตร์นะคะเป็นภาคจิตเป็นเป็นสาขาจิตวิทยาแล้วก็จะมีสาขาให้เราเลือกเหมือนแบบวิชาเอกอะไรให้เราเลือกอีกสี่ตัวนะคะก็จะมีจิตวิทยาคลินิกนะคะจิตวิทยาพัฒนาการจิตวิทยาชุมชนแล้วก็จิตวิทยาอุตสาหกรรมและองค์การนะคะโอเค เราเป็นคณะเล็กๆอยู่ใจกลางมหาลัยนะคะซึ่งตึกเออซึ่งจะติดกับพวกศูนย์การเรียนรู้อะไรอย่างเงี้ยบอกเลยว่าเป็นคณะเล็กแต่มีคนเยอะรองจากสมัยผิงเรียนนะรองจากวิศวกรรมเลยแต่วิศวกรรมคือแบบคณะเขาจะใหญ่มากกินพื้นที่มากนะคะคณะเล็กแต่คนเยอะปัญหาคือที่จอดรถนะคะโอเคไปดูได้เลยแล้วมันจะเหมือนแบบที่เล็กๆนะโรงอาหารก็ไม่มีเป็นของตัวเองต้องไปกินของคนอื่นนะคะเต็มที่ก็จะมีแบบตู้ขายของเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยนะก็มีก๋วยเตี๋ยวที่ตอนนี้ผิงไม่รู้ว่าเขายังใช้ชามเป็นโฟมอยู่หรือเปล่าโอเคเรามาพูดถึงการใช้ชีวิตกันบ้างนะคะสมมุติว่าเราเข้าไปเนี่ยบางมหาลัยนะคะเขาจะให้เราไปเลือกสาขาเอกทีหลังแต่ที่เกษตรคุณต้องเลือกตั้งแต่ตอนที่คุณเอ่อใช้อะไรยื่นคะแนนเข้าไปนะคะเหมือนภาษาโบราณก็เหมือน entrance เข้าไปอย่างเงี้ยนะคะก็จะมีสี่สาขาด้วยกันที่พูดไปในตอนต้นเนาะในช่วงปีแรกๆค่ะมันจะเป็นการปูพื้นฐานพิงจำได้ว่าเทอมหนึ่งเนี่ยแทบจะไม่เรียนวิชาที่เกี่ยวกับจิตวิทยาเลยมีตัวเดียวเองมั้งก็นั่นก็คือ intro เข้าสู่เอกของตัวเอง พิงก็จะต้องเรียน intro เข้าสู่จิตวิทยาพัฒนาการนะคะอ่าแล้วพอปี ช่วงปีหนึ่งเนี่ยพิงว่ามันเป็นอะไรที่ปูพื้นฐานมากๆเรายังไม่ได้เรียนวิชาที่เกี่ยวข้องกับจิตวิทยาเท่าไหร่นะคะพอสักปีสองก็เป็นการปูพื้นฐานจิตวิทยาอีก ก็คือเราจะเรียนกับเพื่อนๆครบทั้งสี่ภาควิชานั่นแหละค่ะเรียนด้วยกันแต่พอเริ่มปีสาม พอเริ่มปีสามเนี่ยจะเริ่มโดยเฉพาะเทอมสองขึ้นไปนะจะเริ่มเห็นแต่เพื่อนที่เรียนเอกเดียวกันเท่านั้นนะคะที่จะจ้องหน้ากันอยู่ทุกวันนะคะแล้วก็ จริงๆเนี่ยการเรียนจิตวิทยาเคยมีน้องๆส่งคำถามมาเหมือนกันว่า เออเป็นการเรียนภาคทฤษฎีใช่ไหมนั่งเขียนนั่งชิวๆอยู่ในห้องใช่ไหมพิงบอกเลยว่ามีการเข้าค่ายนะคะเอ่ออันนี้ขอถามตรงๆว่าแบบว่าสมมติว่าเราเรียนทฤษฎีไปเราไม่ได้ปฏิบัติไม่ได้ใช้ประโยชน์เนี่ยก็คือเราเราก็คงไม่รู้จะเรียนไปเพื่ออะไรใช่ไหมคะก็จะมีการออกออกค่ายตาม ตามจุดประสงค์ของเอกนั้นๆอ่ะก็จะมีการออกค่ายนะคะแล้วก็ พอปีสี่เนี่ยจะเป็นการครึ่งเทอมมันจะ มันจะแยกเป็นอย่างนี้เด็กจิตคลินิกเนี่ยเทอมแรกจะต้องไปฝึกงานก่อนแล้วเทอมที่สองกลับมาทำปัญหาพิเศษเหมือนวิทยาวิทยานิพนธ์จบแล้วก็ เอ่อจัดสัมมนาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ภาคสาขาอื่นๆอีกสามสาขาที่เหลือเนี่ยเทอมแรกของปีสี่เทอมหนึ่งเนี่ยจะต้องทำปัญหาพิเศษ ซึ่งเหมือนวิทยานิพนธ์นะ แล้วก็ทำจัดสัมมนานะคะ ก็คือพูดง่ายๆว่าปีหนึ่งถึงปีสามเนี่ยเราก็เรียนไปเรียนไปเข้าค่ายไปนะสะสมประสบการณ์ไปเพราะปีสี่เนี่ยเรียกว่าทำงานไปส่งอาจารย์ล้วนๆนะคะอ่ะพอเทอมสองเราก็ต้องไปฝึกงานนะคะ ก็นี่จะเป็นแผนการเรียนที่เกษตรจะเป็นคร่าวๆแบบนี้เนาะอ่ะแล้วก็ที่เกษตรเนี่ยจะมีสองภาควิชาด้วยกันนะคะเอ้ยไม่ใช่หมายถึงไม่ใช่ภาควิชาหมายถึงว่าจะมีภาคปกตินะคะ กับภาคพิเศษ พิงไม่รู้วิธีเข้าปัจจุบันนี้ว่ามันจะเป็นยังไง แต่ว่ารู้สึกว่าคะแนนคะแนนความสูงต่ำของคะแนนต่างกันเอ่อแต่ก็ไปเช็คคะแนนได้นะคะ รู้สึกว่าปีล่าสุดเนี่ยยังอยู่ที่ สองหมื่นแปดพัน อยู่เลยนะคะสำหรับจิตพัฒน์จิตคลีของเกษตรนะคะ ผิงไม่แน่ใจว่าน่าจะภาคพิเศษด้วยซ้ำไปนะคะ โอเค ความแตกต่างของสองตัวนี้นะคะสำหรับเด็กภาคปกติหนึ่งคือค่าเทอมถูกกว่า <laughs> นะคะค่าเทอมจะถูกกว่าแล้วก็ คืออย่างอื่นไม่มีอะไรต่างกันเลย เวลาเรียนอะไรก็คือเหมือนกันหมด ไม่ใช่ว่าภาคพิเศษจะต้องเรียนตอนกลางคืนหรือเรียนเสาร์อาทิตย์ไม่ใช่ค่ะ เรียนจันทร์ถึงศุกร์ธรรมดานะคะ เหมือนกันเลยมันเหมือนกับเด็กห้อง A กับเด็กห้อง B แค่นั้นเอง ความแตกต่างเวลาเข้าค่ายก็ต้องไป ก็คือมันเป็นอย่างนี้ ภาคปกติจิตคลินิก ภาคพิเศษจิตคลินิก แต่เวลาไปทำกิจกรรมแล้วไปเข้าค่ายคือไปทั้งคู่ ไปด้วยกันเหมือนเด็กห้อง A ห้อง B แต่เวลาไปคือไปทั้งสายชั้นอย่างนี้เนาะ ก็คร่าวๆของจิตวิทยาเกษตรเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วก็ผิงคิดว่ามันคงไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปมากจากตอนที่ผิงเรียนเมื่อหลายปีก่อนนะคะ ก็ขอขอบคุณน้องๆที่ส่งคำถามเข้ามานะคะ เพื่อเป็นไอเดียใหม่ๆนะคะ และคลิปนี้ผิงขอจากไปเท่านี้ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ